ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่โคราชตัวอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมือวันพุธเนาะพี่น้อง วันพุธที่สิบสามสิงหาคมหกแปด ลาวพัฒนาออก เก้าสี่หนึ่ง เก้าสามสี่ ครับเลขล่างก็ออกหนึ่งเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่โคราชงวดที่ผ่านมากระลุดนะพี่น้อง นะครับ วันพุธที่สิบสามสิงหาคมสองห้าหกแปด ลาวพัฒนาปู่โคราช บนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปด ครับเจ็ดกับแปดกับ บ่มาจักตัวเนาะพี่น้องเนาะ ครับมีเจ็ดเก้าหกเก้าห้าเก้า ครับออกหนึ่งเก้าเนาะพี่น้อง ครับบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุดบ่ว่าครูบาอาจารย์ใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้ปู่มันก็ส่งมาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะครับ ลาวพัฒนา ปู่โคราชนะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ บนล่างวิ่งลูด แปดกับเก้า แปดกับเก้าเน้นที่แปดนะครับ สับส่วนจับคู่ได้พี่น้อง แปดห้า เก้าห้า ศูนย์ห้า แปดหก เก้าหก ศูนย์หก แปดเจ็ด เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ดนะครับ ครับปูเน้นที่แปดเนาะพี่น้องเนาะ เน้นที่แปดก็จะมีแปดห้า แปดหก แปดเจ็ด นะครับ แต่ว่าหลักได้มักเข้าเก่าได้พี่น้องเด้อ หลักเก้าหลักศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ เอาขอให้เข้าขอให้ปังเด้อปูเองงวดนี้ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกัน ครับมือวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่สิบห้าสิงหาคมสองห้าหกแปด ลาวพัฒนาปู่โคราช บนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้าเน้นที่แปดนะครับ ครับแปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้า แปดหกเก้าหกศูนย์หก แปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดนะพี่น้องเนาะ ครับ เอามักชอบไปได้กับพิจารณาเบิ่งได้พี่น้องเด้อที่สำคัญก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็จะให้เบิ่งก่อนได้พี่น้องนะ ครับ นะครับ ลาวพัฒนาสิบห้าสิงหาคมหกแปด ครับแปดกับเก้าเน้นที่แปดพี่น้อง แปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้า แปดหกเก้าหกศูนย์หก แปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดนะพี่น้องเนาะ ครับสูตรใหม่ ครับเอกลักษณ์ของปู่โคราชนะพี่น้อง ครับชัดเจนนะครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อวยพรคอยเข่าขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาจะลืมเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ก็ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม